อะไรอ่ะ
แม่เข้าเมืองมาหาหมอรับน้องน้ำขิงที่โรงเรียนนะคะ แล้วตอนนี้แม่ก็กำลังจะออกจากเมืองเพื่อที่จะกลับบ้านนะคะ
Yes sir.
ก็เห็นเคบับเขาขายอยู่นะคะ แม่ไปจอดรถตอนที่พาพ่อไปหาหมอก็ซื้อนะคะ เด็กๆนี่แม่ไม่เคยกินมาก่อน และแม่ก็อยากรู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะลูกนะ
ไม่รู้เลย
น้องน้ำขิงเคยกินไหมคะ
ไม่เคยค่ะอยากกินมากค่ะ
เนี่ย นี่เรามาแกะดูพร้อมกันเลยนะคะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวัสดีจ้าหนึ่งร้อยสิบคน สวัสดีจ้า นี่นี่อ่านนะจ้าน้องเบญญาภาแรกเลยค่ะ มาเยอะมาเยอะมาเยอะยี่สิบสี่นะคะ
โอ้เขาเปิดไฟสวย่จังอ่ะ
นี อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวให้ดูข้างเดี๋ยวให้ดู ลูกลูกจะมองเห็นกันไหมเนี่ยเออสวยไหมคะ
อุ้ยสวยอ่ะ
อ่าอ่ะ
สวยมากเลยค่ะ
เออเสียงดังเลยนะ พอแล้วไม่ต้องแล้วพ่อเออสวยนะ โอเค มาค่ะมาค่ะ นี่หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ จะว่าแม่เชยก็ได้นะเด็กๆนะแม่ไม่เคยกินมาก่อน
น้ำผิงก็ไม่เคยกินค่ะ แต่ว่า
กระบับไก่ชีสสลัดไก่ชีสเขาบอก นี่ มันก็จะมันก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็ข้างใน อ่ะ แม่ให้พี่น้ำขิงกินก่อน
อ้าว
เผ็ดหรือเปล่าไม่รู้ อยู่ที่ไหนคะ อยู่สุราษฎร์จ้า สวัสดีค่ะตะวัน ตะวันนะคะ
อร่อยอ่ะ
มันรสชาติเป็นไงคะลูก เผ็ด
ค่ะ
เผ็ดเหรอ อ่ะน้ำ เดี๋ยวแม่ลองชิมนะคะ เออแต่ก็มีกลิ่นเผ็ดนะ เดี๋ยวแม่ลองชิม
มันเผ็ดนิดนึงนะคะกินกินเผ็ดไม่ค่อยเป็น
อืม จะบอกว่ากินเหมือนอะไรอ่ะ บอกไม่ถูกเลย ไม่เคยกิน
ไม่รู้
แป้งคล้ายๆแป้งพิซซ่านะคะ สวัสดีค่ะเชอรี่ แม่ไม่ได้อ่านของใครของสุราบัญญาภาจ้า
หิว
หิวนะคะ เขาต้องใส่อะไรอ่ะ เขาไม่มีซอสหรืออะไรให้ใส่ใช่ไหม หรือไม่ต้องใส่อะไร
ไม่อยากอะไรป้าเลย
อืม พ่อชิมไหม
เพราะมันกินตรงๆแบบนี้
สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไป วันนี้แล้ว
ใครใครยังไม่เคยกินบ้าง สบายดีไหมเดวิดไฮ
เอ้ามายังไงแล้ว
ใครเคยกินก็บอกแม่หน่อยนะคะ ว่าชอบไหมแล้วอร่อยไหมนะคะ
แต่หนูว่ามันอร่อยนะแต่ว่ามันมีนิดหน่อยเขาจะ
อืม โอ้ย ฟูดมากๆ น่าทาน นี่ครั้งแรกของแม่ค่ะกับของน้อง ภาพชัดไหมเอ่ย แม่ว่าจะไม่ชัดแล้วนะ เดี๋ยวมันจะไม่มีสัญญาณเลยนะคะเด็กๆ
ก็ค่ะ ตอนนี้เข้าไปป่าแล้ว
อ่ะแต่มันจะไม่มีสัญญาณเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ขอปิดไลฟ์ก่อนนะ
พี่ปาค่ะ
บ๊ายบายจ้า อยากให้แม่รีวิวของเล่นกับน้องน้ำขิงนะคะ ถ้ามีโอกาส
แต่ว่า
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวแม่จะให้น้องน้ำขิงรีวิวของเล่น
หนูเล่นได้ถูกด้วย
อืม
ต้องเอาของเล่นเล่นไปเท่านั้นนะ
Put that shine on family. Thank you so much จ้ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ